ครับ พูดคุยเรื่อยเปื่อย
ขยับนิดเดียวก็เป็นประเด็นแล้วค่ะ
เออ
ไม่หรอกไม่หรอก
<laughs> อ่ะพร้อมนะคะ
พร้อมนะคะ
อ่ะพี่หนุ่มจ๋ารางวัลวันนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของตัวเราเลยเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณข่าวสดนะครับที่มอบรางวัล Social Impact ให้นะครับก็เป็นการต่อยอดนะฮะจาก ทีวีนะครับมาสู่โซเชียลนะครับเราก็ happy ก็คิดว่าเราจะหมดหมดยุคไปกับไม่รู้ตอนนี้ยังมีทีวีอยู่นะแต่ว่าอนาคตไม่รู้จะยังไงแต่ว่ายังไงซะโซเชียลก็ก็ตอนนี้มีบทบาทค่อนข้างจะมากพอสมควรก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม อืมหลายคนก็แบบว่ามองพี่หนุ่มเป็นต้นแบบเรื่องของการโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเป็นต้นแบบเลยเหรอ
เออโหแค่โหนกระแสก็คนดูพุ่งตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแสนตลอดเลย
ไม่
เออ
ค่ะ
ไม่ไม่หรอกครับก็ขอบคุณขอบคุณนะครับแต่ว่าเอ่อ แต่มันก็มีทั้งทั้งทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีนะ
ค่ะ
ข้อดีก็คงไม่ต้องพูดถึงนะข้อไม่ดีก็คือมันก็มีมีสุ่มเสี่ยงบางครั้งอาจจะแบบว่าเอ่อพี่เองอาจจะเป็นคนที่แบบพูดจาหรือหลุดอะไรออกไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่พูดจาไม่ค่อยเพราะอะไรเงี้ยจะมีการโดนด่าบ้างด่าทีมงานว่าทีมงานบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
อืม แต่ทีมงานก็คือทำงานกันอย่าง
เป็นความสุขใช่ไหมคะหลังบ้านนี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หลังบ้านใช่ไหม
ใช
ทีม่งานเป็นยังไงเหรอเขาก็รักพี่ดีนะ
หลายคน
เขาก็รักพี่ดีก็ไม่เห็นมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเข้าใจแหละแบบคือบางครั้งแบบรายการมันมันสดมากอ่ะแล้วเราเองก็ไม่สามารถที่จะเดินไปบอกได้บางทีเขาขึ้นภาพ
<laughs>
ขึ้นภาพผิดหรือขึ้นภาพพยานซึ่งไม่ควรจะขึ้นเพราะว่าขึ้นภาพผิดเป็นภาพพยานขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพยานเขาจะเดือดร้อนเขาเป็นพยานปากเอกเงี้ยมันจะขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วบางทีเผลอขึ้นมามันเผลอแค่นิดนึงก็ไม่ได้พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนกับ เราก็ร้อนใจแทนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอาจจะแบบพูดคำพูดที่ไม่ดีออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ทั้งตัวทีมงานแล้วก็ตัวพี่หนุ่มด้วยใช่ไหม
ครับ
บอส
ภาคภูมิใจทีมงานเหรอ
<laughs> ทั้งของทีมงานด้วยแล้วก็ของเราด้วยอะไรอย่างงี้พี่หนุ่ม
ครับภูมิใจกับทีมงานผมมากเลยครับ
พี่หนุ่มยิ้มอย่างนั้นเหรอคะ
<laughs> เออ
ไปอยู่ไม่ได้
ทำไมดูแปลก
แปลกๆล่ะ
ดีทีมงานผมดีทุกคนน่ารักทุกคนครับผมหยอก
ๆอ่ะ โอเคฮะอ่ะขอถามเมื่อวานรายการสนุกมาก
อืม
<laughs> คุณเอจักรพัฒน์
โอ้ย เหรอ
เออพูดถึงเป็นไงบ้างฮะพี่หนุ่มหลังจากจบไปแล้ว
ก็
feedback เป็นไงบ้าง
คือคือเอาตรงๆนะคือ คือก็มีบางคนบอกว่าทำไมไม่เอาให้หนักกว่านี้ทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับสำหรับผมอ่ะผมมองว่าบางครั้งมันก็ต้องมีมีทางให้เขาบ้าง
เออไม่อ่า
เอ่อการทำรายการมันมันเป็นแค่กระบอกเสียง
อืม
เราไม่สามารถไปตัดสินได้ว่าคุณต้องผิดเนี่ยเขาเขาแถแบบนี้เขาไม่ได้เราต้องหักล้างนี้คุณต้องผิดให้ได้อย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ใช่
อืม
พี่เชื่อว่าคนที่ดูรายการโหนกระแสเมื่อวานอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็ก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
สิ่งที่เขาพูดออกมาตอบมาพี่ว่าเขาหมอบแล้ว
อืม
คือบางทีเนี่ยเขาหมอบแล้วเราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปกดเขาอีก มันมันก็เป็น มันอาจจะเป็นสไตล์ของพี่ด้วย คือแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมดิเขาแบบยังจะแบบ ไม่ใช่ผมไม่ได้อย่างนั้นผมอย่างนี้ผมอย่างงู้นเราก็มี เราก็มีหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจนในการที่จะเปิดต่อไปเรื่อยๆแต่พอสุดท้ายเนี่ยสำหรับพี่เองเนี่ยพี่ว่าเขาหมอบ คือเขายอมเขายอมที่เขาจะพูดทุกอย่างเขาจะยอมว่าเออเขาพลาดเองเขาไม่ดีเองเขาผิดเองเขาจะเลิกในการที่จะเป็นเอจักรพัฒน์แล้วเขาจะไม่เป็นอาจารย์แล้ว
อ่า
สำหรับพี่พี่ว่ามันก็น่าจะสุดตรงนี้สำหรับรายการส่วนเรื่องของข้อกฎหมายก็ต้องให้ตำรวจก็ไปจัดการก็ไปว่ากันอีกทีมีผู้เสียหายผู้เสียหายก็ไปแจ้งความซึ่ง ผลกระแสหรือรายการหรือตัวพี่ไม่สามารถไม่สามารถไปตัดสินตรงนั้นได้อยู่แล้ว มากที่สุดก็คือโอเคเขายอมรับในสิ่งที่เขาทำว่าเขาได้ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่าแค่นั้นพี่ว่าจบแล้ว
พี่หนุ่มคิดว่าการกระทำของเขามันถึงขั้นหลอกลวงไหมคะหรือว่าแค่แบบชวนเชื่อ
โอ้อันนี้ตอบไม่ได้เลยเพราะว่าไม่อยากไปตัดสินเขานะฮะเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่เขาจะไปต่อสู้ตามกระบวนการอยู่แต่ถ้าถามในมุมของเราเองเนี่ยก็ต้องต้องต้องบอกเลยถ้าเป็นมุมพี่มองพี่ก็มองว่ามันเป็นเป็นมันเป็นเอ่อเป็นการชวนเชื่อ
อืม
เกินจริงนะฮะอย่างเช่นว่าเอ่อเอาข้าวสารเสก ไปย้อมสีดำสีม่วงแล้วก็เอาซ่อนไว้ในพานแล้วก็เอาน้ำเทเพื่อให้ออกมาเป็นแล้วก็บอกว่าเนี่ยล้างดวงแล้วมันออกเป็นสีซึ่ง เขาจะใช้คำบอกว่าเขาพูดไม่หมดมันก็ไม่ได้เพราะอันนี้มันคือมันคือเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ความซื่อตรงนะมันคือมันคือคนจะเป็นอาจารย์อ่ะบางทีเราก็ต้องบอกเขาให้หมดเหมือนกันคนที่เป็นลูกศิษย์เราก็ต้องบอกเอ้ยเนี่ยเรามี ย้อมสีดำไว้นะถ้าเทออกมาเป็นน้ำสีดำอย่าไปตกใจนะมันเป็นน้ำที่เราย้อมมาไว้อะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย แฟร์คนที่ดูเขาจะเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่บอกแล้วคุณก็เทน้ำไปออกเป็นสีม่วงแล้วคุณก็ตกใจอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยธูปจุดไฟติดอุ้ยดับติดอีกแล้ว ธูปอะจุดเป็นกำๆอย่างเงี้ยดับไปแล้วเดี๋ยวแม่งก็ติดอีกก็มีมันเป็นเชื้อไฟไง คือแต่เขาก็แบบพยายามจะสร้างให้มันมีสถานการณ์ที่มันน่าตกใจให้คนรู้สึกแบบว่าคล้อยตามอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยไม่เหมาะ
อย่างตัวพี่หนุ่มเองเห็นที่ข้าวสารเป็นสีดำพี่หนุ่มเองรู้สึกไงบ้างตกใจไหมหรือว่างงง
ตอนไหนตอนที่เห็นครั้งแรกเลยเหรอหรือหรือเมื่อวานครั้งแรกที่เห็นเหรอพี่เฉยๆพี่
ใช่ใช่
คือพี่อ่ะเคยทำรายการประเภทนี้มาเยอะ พี่เคยทำรายการชั่วโมงพิศวงพี่ก็เอาตรงพี่ก็จะรู้เช่นเห็นชาติเรื่องราวอะไรพูดอย่างเงี้ยมาเยอะก็จะเห็นเยอะเจ้าเข้าทรงแบบโอ้ยกำลังแบบผีเข้าเนี่ยอย่างงี้พี่เอาวุธเอาธูปไปจี้โอ้ย ออกเจ้าออกก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันพี่เห็นมาเยอะแล้วอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า โดยส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเกิดเราต้องทำงานจำเป็นต้องสัมภาษณ์เราก็สัมภาษณ์
อย่างเมื่อวานเองคือตัวคุณแพรรี่เองเขาก็อยากให้พี่หนุ่มอยากให้พี่หนุ่มขยี้อีกหลายๆประเด็นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแพรรี่เลยแต่ว่าในมุมของพี่อ่ะพี่มองว่าเขาหมอบแล้วไง คือคือคือเข้าใจแหละความความความที่รู้สึกว่า โกรธหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เอถึงต้องเอ่อไปใช้อะไรแบบนี้เป็นการไปหลอกคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยก็เข้าใจแต่ในมุมพี่เองพอเราเราเป็นพิธีกรอ่ะเราอยู่ในรายการอ่ะ พอเขาหมอบแล้วเขายอมแล้วอ่ะมันเหมือนแบบคนล้มแล้วเราจะไปเตะซ้ำมันก็คงไม่ใช่คือล้มแล้วก็โอเคคุณคุณยอมแล้วนะอ่ะโอเคตามนี้นะครับก็จบ สำหรับพี่พี่เป็นแบบนั้นแต่พี่เข้าใจคนความรู้สึกคนดูอาจจะแบบมีบางบางกลุ่มบางคนอาจจะรู้สึกว่า ไม่ได้ต้องเอาให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่ถ้าเขาไม่หมอบอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างเคสอย่างเคสนี้มันมันจะต้อง มีอะไรอีกไหมคะต้องแบบต้องพบตำรวจหรือว่าอะไรอีกไหมคะพี่
ของ เอ ใช่ไหมครับ ของ เอ อ่ะพี่มองว่าอันดับแรกเลยนะสิ่งที่พี่ถามไปเมื่อวานในสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดก็ถือว่าเขาก็ยอมรับสารภาพ ว่าเขาเองก็ไม่ได้บอกหมดหรือว่าเขาอาจจะมีการแบบพลิ้วบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของตำรวจเองว่าจะไปมองเรื่องของการเอ่อฉ้อโกงประชาชนอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้พี่ตอบไม่ได้เอ่อหรืออาจจะเอ่ออีกเรื่องนึงก็ต้องมีผู้เสียหายนะฮะอาจต้องมีผู้เสียหายที่ต้องไปแจ้งความว่าเคยฝากดวงแล้วไม่ได้ตามนั้นแล้วหลงเชื่อแบบนี้อ่านั่นอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายแล้วไม่ได้เกี่ยวกับพี่ละ
อืม อ่ะพี่หนุ่มฮะอีกคนนึงอาจารย์เชียง
อืม
ตอนนี้ได้ติดต่อจะมาออกรายการไหม
ติดต่อครับติดต่ออาจารย์เชียงก็ติดต่อก็ก็ก็บอก บอกแกบอกว่าอยากอยากให้ออกมาชี้แจง
อืม
นะฮะเพราะว่าอืมเรื่องบางเรื่องมันไม่มีอะไรร้ายกว่าที่เราคิด
อ่าฮะ
นะครับคือคุณอาจจะคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากแต่สำหรับผมผมมองว่า ออกมาออกมาวัดเลยออกมาแบบ พูดกันตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน มัน มันพลาดหรือมันมีสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร คุณก็ยอมรับขอโทษสังคมเข้าสู่กระบวนการก็จบแต่อันไหนถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ใช่ไหมฮะหรือกฎหมายไปไม่ถึงมันก็จบแค่นั้น อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วคือคือสำหรับตัวพี่เองอ่ะคือพี่คงไม่เป็นเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วตอนนี้มันมีชาวเน็ตที่เอาคลิปตอนพี่หนุ่มเชิญเขามาร่วมรายการนะอาจารย์เชียงมาแชร์อีกตอนนั้น
เหรอฮะ
เออตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ยังไงตอนที่บอกว่า
ตอนที่เชิญอาจารย์มาร่วมรายการคุยในรายการ
อ๋อก็ก็บอกก็ก็ตอนนี้ก็เชิญได้ก็ก็เชิญอาจารย์เชียงมานะครับก็อยากให้อาจารย์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีดีกว่าจะอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นทางอ่าพี่พุทธเขา spoil ว่าเดี๋ยวจะมีเกี่ยวกับวงการน่าจะวงการสงฆ์อีกระลอกใหม่อะไร
พี่พุทธเหรอคุณพุทธเหรอ
หนูพูดบอกว่าว่าพี่หนุ่มก็รู้แล้ว
ได้ทราบได้ทราบ เออพี่หนุ่มก็รู้แล้วอะไร
พุทธอภิวันนี่ขยันหางานดิ แม่งจริงเลย ก็ ก็ก็ ก็มันก็มีอ่ะมันก็มีจริงๆอย่างที่คุณพุทธบอกแหละพี่เชื่อว่าสื่ออื่นๆก็คงจะได้รับข้อมูล คล้ายๆกับพี่กับคุณพุทธเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่า เอ่อเดี๋ยวคุณเราคุณพุทธก็เปิดกันละกัน นะว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็มีมีแล้วเชื่อเป็นเป็นเป็นพระรูปเดียวกัน
เขาบอกว่ามากกว่าร้อยล้านเลยอันนี้จริงไหมครับ
อืม น่าจะ
งั้นแสดงว่าเวลาพี่หนุ่มได้ข้อมูลมาคุณพุทธได้ข้อมูลมามีการแบบยกหูหลังไมค์คุยกันไหมคะ
พี่กับคุณพุทธไม่ได้คุยกันแต่ว่าพี่จะมีมีคนกลางในการคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ายกเว้นบางครั้งพี่อาจจะเออถามพุทธหน่อยสิอย่างนี้อย่างนี้อะไรก็จะมีบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวเราสองคนก็ก็เป็นกัลยาณมิตรนะฮะแล้วก็แล้วก็เคารพแล้วก็รักกันอืม
อ่า แต่เหมือนเกี่ยงกันเปิดเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
<laughs> ไม่หรอกครับคือคือคือก็อาจจะเป็นการหยอกเป็นการเล่นกันโยนกันไปโยนกันมานั่นแหละแต่ว่าคือปัจจุบันมันหมดสมัยแล้วเหมือน
เออ
ช่องอื่นๆต้องมานั่งแข่งขันกันโอ้โหห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ห้ามเอาคนช่องนั้นมาออกช่องนี้อะไรเงี้ย มันโบราณ นะฮะคือปัจจุบันเนี้ยมันมันอยู่ด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันมันเหมือนนักมวยที่พี่ก็ยังคงพูดคำเดิมว่าเหมือนนักมวยคือ ยามที่เราต้องขึ้นชกมันก็ต้องชกสู้กันในกระบวนสู้กันในแบบ การต่อสู้ของของของข่าวแต่ลงจากเวทีมาเราก็เป็นเพื่อนกันรักกันกอดคอกินเหล้าอะไรกันได้อะไรเงี้ยเหมือนกันนะพี่เชื่อว่าจะคุณอุ๋ยช่องไทยรัฐหรือจะคุณพุทธนะครับหรือจะเป็นคุณชินหรือพี่ว่าทุกคนมีความคิดอย่างนี้หมด
อย่างที่พี่ spoil ถ้าเปิดออกมาจะว้าวแค่ไหน
ปัจจุบัน เรื่องนี้เหรอพี่ก็ว่าว้าวนะเรื่องพระใช่ไหมพี่ว่าว้าว
อืม อ่ะพี่หนุ่มขออนุญาตถามถึงเพื่อนอ่ะพี่มดดำ พอพี่มดดำเขาก็รู้จักกับผู้วิเศษหลายๆท่านอะไรเงี้ยพี่หนุ่มได้มีการพูดคุยกับพี่มดดำไหมคะ
คือ ถามว่ามีคือถ้าบอกจะไม่พูดมันคงจะโกหกอะนะก็ก็มีพูดนั่นแหละคือคือแต่ว่า เรา เรื่องเรื่องหนึ่งซึ่งเราเราไม่สามารถพูดได้คือเรื่องความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แล้วแต่บุคคลเขาจะคิดเขาจะอ่านของเขาได้เอง เราไม่สามารถไปห้ามใครไม่ให้เชื่ออะไรได้ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องปกติพี่เชื่อเรื่องนี้คนมาบอกว่าอย่าไปเชื่อ พี่ก็คงจะไม่ไม่ได้ฟังเพราะพี่เชื่อของพี่แบบนั้นเหมือนกันมดดำก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อเรื่องไหนอะไรเงี้ยแต่ว่า ในวันหนึ่งที่มันถูกพิสูจน์ออกมาแล้วมดดำก็ต้องพี่เชื่อว่ามดดำเขาเป็นคนที่มีภาวะทางด้านความคิดสูงเขาก็ต้องรู้ว่าอันเนี้ยมันมันไม่ใช่แล้วเขาพี่ว่าเขารู้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ออกมาพูดให้ให้ใครฟังเท่านั้นเอง แต่ว่าอย่างเช่นเรื่องของตัว หมอบีตอนที่หมอบีถูกจับไปแล้วมดดำเคยแบบพูดถึงเขาในรายการเนี้ยพี่ก็จะส่งข้อความบอกว่า ไม่ต้องพูดถึงเขาอีกแล้ว ไม่ได้พูดถึงเขาอีกแล้วเพราะว่าสิ่งที่มดดำพูดออกไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็มันก็กลับมาทำร้ายมดดำเองเพราะคนเขาไม่ได้เข้าใจหรอกในสิ่งที่มดดำกำลังพูด เขาก็จะมองว่าเขาเขาดูจากเหตุการณ์ณตรงนั้นว่า มันมีมันมีมูลในการกระทำความผิดจริงเขามองตรงนั้นส่วนในเรื่องที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นผู้วิเศษหรือไม่ผู้วิเศษนะถ้ามดดำจะเชื่อก็เก็บเอาไว้ไม่ต้องออกมาบอกใคร
อย่างพี่มดดำเขาเฟลไหมคะที่เวลาเขาโดนโจมตีอะไรเงี้ย
มดดำไม่เฟลหรอกมดดำเขาโอ้โห
ระดับนั้นแหละ
หน้าเขาแข็งแรงมาก คือเขาก็ไม่ได้แบบถึงขั้นจะแบบมาหน้าแข็งแรงเข้าใจไหมอย่าให้ต้องพูดคำอื่นเลยเนาะเออหน้าเขาแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เขาเขาไม่นอยหรอกครับเพราะว่าโอ้โหเขาเป็นคนชัดเจนคือเขาเป็นคนชัดเจนว่าเขารักคนนี้เขาก็รักคนนี้เขาไม่ชอบคนนี้ก็ไม่ชอบคนนี้เป็นคนชัดเจนเพราะฉะนั้นเขารับสภาพได้
พี่หนุ่มขออีกเรื่องฮะหลังบอกเหมือนบอกในท้ายรายการว่าดาราคนหนึ่งฮุบบริษัทอะไรสักอย่าง
ไม่
แหมนี่นึกว่าจะไม่นึกว่าจะนึกว่าจะลืมไปแล้วมันมีกระแสข่าวมาแบบนั้นก็รอดูกันเองแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าพี่เชื่อว่าเรื่องนี้
อ่าฮะ
เร็วๆนี้มันคงจะมันคงจะถูกเปิดออกมาแน่ๆเพราะว่า อืมมี มีคนเนี่ยส่งข้อมูลมาให้พี่พอสมควรแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เอ่อเอ่อส่งไทม์ไลน์ต่างๆมาให้พี่แล้ว แต่แต่พี่ยังไม่สามารถพูดได้ ขออนุญาตคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก่อน ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้คุยกับอีกฝั่งหนึ่งเลยที่ถูกกล่าวหา เดี๋ยวขอคุยก่อนนะฮะเพราะว่าพี่ว่าพี่ก็ก็น่าจะคุยกับคนคนนี้ได้แต่เดี๋ยวขอดูก่อน
ดาราเบอร์ใหญ่ไหมฮะ spoil ได้ไหม
สำหรับพี่พี่ว่าก็ ก็ได้ยินก็ ก็ได้ยินก็ตกใจอ่ะ
ได้ยินชื่อก็คือรู้จัก
รู้จัก
ก็ต้องรู้จัก
ชายหญิงค่ะพี่หนุ่มไม่ได้
บอกไม่ได้
แต่เรื่องนี้เหมือนกันก็คือเปิดมาก็คือตกใจเหมือนกันแน่นอน
ตกใจแน่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวต้อง พี่ฟังข้อมูลจากจากจากมุมหนึ่งแล้ว นะแต่มันจะมีบางบางประเด็นมันยังขี่กันอยู่นิดนึงเดี๋ยวขอคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเขามีเหตุผลอะไรหรือหรือหรือด้วยสาเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เท่าเท่าที่ตามเสียหายเยอะไหมพี่หนุ่ม
ก็ถ้าผู้เสียหายเขายืนว่าว่าก็เป็นร้อยอ่ะ
อืม
โอเค
โอเคค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับพี่
ครับ
พี่หนุ่มกล้องนี้หน่อยครับ โอเคฮะ